สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะเอาปัญหาที่ท่านผู้ดูท่านผู้ชมเนี่ยครับเม้นมาใน Facebook Live นะครับของเราก็คือปัญหาของอาการ Hang Back คราวนี้ครับมาทำความรู้จักกันว่าอาการ Hang Back คืออะไร อาการ Hang Back เนี่ยครับคือการที่เวลาเรา set up pressure ของเราเนี่ยครับแรงกดของเราจะอยู่ที่เท้าซ้าย 50% เท้าขวา 50% balance กันนะครับอาการ Hang Back ของเราเนี่ยครับคือเวลาเราขึ้น back swing ไปอยู่ทางขวาแล้วเนี่ยครับตอนที่เรา down swing ลงมาครับ pressure ครับมันไม่ถูกย้ายมาฝั่งซ้าย มันยังอยู่ฝั่งขวาอยู่ แล้วก็อยู่ขวาจนถึง impact เลยก็จะทำให้แกนตัวของเราเนี่ยครับค่อนข้างที่จะเอียงมาทางด้านหลังพอสมควรนะครับเอียงทางด้านหลังปุ๊บไม้อะครับก็จะลงมาโดนพื้นก่อนที่จะโดนลูก golf เนาะ พอโดนพื้นบ่อยๆเข้าอะครับก็เป็นอาการที่โดนพื้นเสร็จปุ๊บก็ พยายามที่จะชักมือขึ้นชักแขนขึ้นไม่ให้มันโดนพื้น ก็จะเกิดอาการ chicken wing ตามมานั่นเอง อาการ hang back ครับรูปแบบจะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาตี ในนัก golf มือใหม่นะครับ จะเห็นว่า hang back ครับจะเป็นท่าประมาณนี้ ก็คือตอนไปจบสวิงเนี่ยครับจบไม่ได้นะ pressure แรงกดยังอยู่บนเท้าขวาอยู่เลยนะครับ ไม่สามารถไปจบสวิงได้เต็ม 100% เวลายืนอยู่เท้าซ้าย หรือว่าตอนจบสวิงนะครับ อันนี้ในนัก golf มือใหม่จะเป็นท่าประมาณนี้ ในนัก golf มือดีนะครับ จะเป็นท่าประมาณนี้นะครับ เวลา hang back ก็ยังตีโดนลูกอยู่ แต่อาการลูกเลี้ยวเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ เพราะว่าหน้าไม้เนี่ยครับถูกเปิดและสะบัดปิดค่อนข้างเยอะเวลา hang back กลับมานะครับ เวลา pressure ไม่ถูกย้ายไปทางซ้ายเนาะ คราวนี้ วิธีการนะครับที่เราจะ เช็คกันแล้วก็วิธีการฝึกซ้อมวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ อย่างแรกเลยผมอยากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ดูเนี่ยครับลองเอาไม้ golf เนี่ย วางไว้นะครับ ระหว่างเท้าทั้งสองข้างนะครับ เอามือกอดอกนะครับพอเอามือกอดอกเสร็จปุ๊บเนี่ยครับเราจะทำการ back swing ขึ้นไปนะครับโอเคเราไปอยู่ขวามากกว่าซ้ายแล้วนะครับ คราวนี้เวลา back swing อยู่ขวามากกว่าซ้ายเนี่ยจะสังเกตว่าแกนตัวศีรษะหรือจมูกผมเนี่ยจะมาอยู่ขวาของเส้นค่อนข้างเยอะนะครับ คราวนี้ตอน down swing เนี่ยครับอยากให้รู้สึกว่าเรากดแรงไปทางซ้ายก่อน กดแรงไปทางซ้ายปุ๊บคราวนี้ pressure จะถูกย้ายจากขวามาซ้ายเนี่ยครับคราวนี้มาอยู่ซ้าย 60-70% ละแล้วเราก็ค่อยหมุนตัวเข้าไป อย่างเงี้ยผมก็มายืนอยู่ซ้ายเนี่ยครับ80 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 100% เลยเท้าขวาผมแทบจะยกจากพื้นได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกที่1นะครับอ่านทีนึงนะครับก็คือ back swing ขึ้นไปอยู่ขวานะครับ 6-70% กดแรงมาทางซ้ายนะครับ ให้เท้าซ้ายเนี่ยมีแรงสักประมาณ 6-70% เช่นกัน และค่อยหมุนตัวไปทางซ้ายนะครับ วิธีเช็คที่ถูกก็คือตอนผมหมุนตัวไปจบ follow through forward swing ไปแล้วเนี่ยครับจะเห็นว่าผมไปยืนอยู่เท้าซ้ายเนี่ยแทบจะเป็น 100% เลย เท้าขวาผมเนี่ยยกขึ้นมาจากพื้นได้แบบสบายๆเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมท่านผู้ดูทำไม่ถูกนะครับ ในท่านี้จะเป็นท่าประมาณนี้ครับขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเราหมุนตัวเลยเนี่ย ตอนไปจบเนี่ยครับจะไม่สามารถยกเท้าขวาขึ้นมาจากพื้นได้เลยนะครับ เท้าขวาจะถูกแรงกดของตัวเราเนี่ยครับมันกดไว้กับพื้นนะครับถ้าทำถูกจะเป็นท่านี้นะครับ กด หมุน นี่ก็ไปยืนอยู่ทางซ้าย 100% เลย นี่คือวิธีที่1นะครับ โดยไม่มีไม้ golf เลยนะครับ เมื่อทำได้แล้วนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ดูเนี่ยโอเคหยิบไม้ golf ขึ้นมานะครับ แล้วทำ motion เมื่อกี้หรือทำ movement แบบเมื่อกี้นะครับ ก็คือการจับไม้นะครับ back swing ขึ้นมานะครับ ให้อยู่เท้าขวา 6-70% นะครับ กดแรงมาทางซ้ายนะครับ ให้เท้าซ้ายมี 6-70% นะครับ จังหวะกดเนี่ยแรงจะย้ายจากขวาที่อยู่ 60 มาซ้ายแถวๆ60-70 และหมุนตัวเข้าไป Impact พอ Impact เนี่ยครับจะอยู่ซ้าย 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ไปจบวงนะครับให้ repeat ท่านี้ซ้ำๆซ้ำๆจนรู้สึกว่าทำได้นะพอทำได้แล้วเราจะไปสู่ drill ที่ 3 กัน drill ที่3เนี่ยครับคือการที่เราจะจับไม้จริงๆเนี่ยมาตีลูก golf แล้ว แต่ผมเน้นย้ำเลยนะครับ ขอเป็นท่าที่เล็กลงก่อนสวิงเล็กลงก่อน และเบาลงก่อน เพื่อจะได้ movement ที่ถูกต้องในการแก้ไขนะครับ โอเค นี่ครับ เวลาที่เราตีนะครับ เราก็จะ back swing ขึ้นมา อยู่ขวา กดแรงและหมุนตัวเข้าไปตีนะครับ โอเค แบบนี้ครับจะได้ pressure shift หรือว่าการกดแรงที่ถูกต้องอาการ hang back ของท่านก็จะหายไป หลังจากที่ท่านผู้ชมนะครับ เข้าใจนะครับ วิธีที่ 1 วิธีที่ 2 และวิธีที่ 3 แล้วนะครับ คราวนี้ครับวิธีที่ 3 มันคือการตีแบบช้าๆ ใช่ไหมครับ สวิงขนาดเล็กๆ ใช่ไหมครับ เมื่อเข้าใจแล้วและทำได้แล้วนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ดูครับ เพิ่มความแรง เพิ่มความเร็วนะครับ แต่ที่สำคัญเลยยังต้องรักษา movement แบบที่เราฝึกกันไว้นะครับ ก็คือ movement ที่เป็น back swing ขึ้นมา กดแรงมาทางซ้ายและหมุนตัวนะครับ ยังต้องรักษา key movement เนี่ยครับไว้อยู่นะครับ และค่อยๆเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อทำได้อะครับหนึ่งเลยท่านผู้ชมท่านผู้ดูเนี่ยครับจะโดนลูกดีขึ้นแน่นอนนะครับ ไม่มีทางที่จะหลังลูกหรือ top ลูกเนี่ยโอกาสจะน้อยลงมากๆนะครับในนัก golf มือใหม่ ส่วนในนัก golf มือดีเนี่ยอาการเปิดปิดของหน้าไม้เนี่ยครับมันก็จะลดลงไปด้วยนะครับ
ลดสกอร์มาเลยช่วยได้ finally is here อยากจะตีเหมือนโปรอยากจะโชว์แบบเนี้ยแกก็ได้ทุกอย่างทั้งลูกสั้นลูกเตี้ยอ่ะไม่ต้องอายเข้ามา level up is here ลดสกอร์มาเลยช่วยได้ finally is here อยากจะตีเหมือนโปรอยากจะโชว์แบบเนี้ยแกก็ได้ทุกอย่างทั้งลูกสั้นลูกเตี้ยอ่ะไม่ต้องอายเข้ามา level up is here
หลายๆ คนนะครับคงจะเข้าใจนะครับปัญหานะครับและวิธีการแก้ไขนะครับของอาการ hang back แล้วนะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับ รบกวนคอมเมนต์เข้ามาได้ในใต้โพสต์นี้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ Level Up Golf Center ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ